สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Pick a Card หัวข้อวันนี้ก็คือ Urgent Message นะคะ ข้อความด่วนถึงคุณจะมีอะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน ชอบตัวเลือกไหนเลือกตัวเลือกนั้นได้เลยนะคะ แว็บแรกเซตแรกได้หมดเลยนะคะ ตัวเลือกที่ 1 จะเรียกคำว่า Better นะคะ ตัวเลือกที่ 2 จะเรียกคำว่า So นะคะ ตัวเลือกที่ 3 จะเรียกคำว่า Get นะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไป เริ่มกองที่ 1 กันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่ 1 นะคะ เป็นรูปพระอาทิตย์หรือคำว่า Better นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า จะมีอะไรที่ Urgent Message อยากจะบอกกับคุณ ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ โอ้ อะไรที่มันไม่ชัดเจนนะ เหมือนกับแสงสว่างนะ เหมือนพระอาทิตย์เลยกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ แล้วคุณได้ไพ่ The Star ด้วยนะ ตัวเลือกแบบพระอาทิตย์ The Star นะคะ ทำให้นึกถึงสัญลักษณ์ของหยินหยาง Twin Flame การ balance นะคะ คือชีวิตคุณกำลังจะเข้าในช่วง ที่มันสมดุลกันแล้ว คุณจะไม่แบบกังวลมากเกินไป คุณจะไม่ทุกข์ใจมากเกินไปนะคะ มันเหมือนกับคุณจะใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างแบบโอเค และมีความสุขนะคะ หรือบางคนเนี่ยที่รออะไรอยู่นะ เพราะไพ่เหมือนกับว่าอะไรที่มันไม่ชัดเจน มันจะชัดเจน มันจะดีขึ้นนะ มันเหมือนคำว่า getting better เลยนะคะ แล้วคุณได้คำว่าแบบ better day ahead ก็คือวันข้างหน้าของคุณเนี่ย มันกำลังจะดีขึ้น มันจะมีการเริ่มต้นใหม่ มันจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้ enjoy นะ อะไรที่ไม่ชัดเจน โดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์ หรือว่าคุณยังไม่ชัวร์ว่าคุณจะต้องทำอะไรกับชีวิตของคุณ จะต้องไปยังไง หรือแบบคุณยังไม่รู้เลยว่าคุณเกิดมาเพื่ออะไร คุณจะทำอะไร คุณจะต้องดีลกับอะไร คุณจะต้องเจออะไรอีกเนี่ย ไพ่บอกว่าสิ่งที่คุณจะเจอนะตั้งแต่นี้เป็นต้นไปก็คือเรื่องราวดีๆนะคะ แสงสว่างคุณเหมือนกับมาถึงปากอุโมงค์แล้วนะคะ คุณจบแล้วกับอะไรที่มันไม่ชัดเจนไม่ดีนะคะ กำลังจะสิ้นสุด กำลังจะหมดไปจากชีวิตของคุณนะคะ สิ่งที่กำลังจะเข้ามาในวันข้างหน้านะคะ นับจากวันที่คุณมาดูคลิปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวดีๆ โอกาสนะคะ ความชัดเจนนะคะ ทุกอย่างจะเริ่มเข้าที่เข้าทางมันเหมือนดวงจะเปิด คล้ายๆว่าดวงเปิดแล้วทุกอย่างเนี่ยเป็นใจให้กับคุณมากนะ คิดอะไรก็จะได้อย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นต้องแบบ โฟกัสแต่สิ่งดีๆนะ ส่วนบางคนถ้าใครไปขอพรนะคะ มีโอกาสที่พรนั้นกำลังจะเข้ามาให้กับคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะขอเรื่องอะไรก็ตาม มันขึ้นเด่นเรื่องความรักกับเรื่องการงานนะ ใครที่แบบว่า ของานเนี่ยคุณจะได้งาน ใครที่ขอความรักคุณจะได้ความรักนะคะ แล้วก็หลายๆคนที่ไม่ชัดเจนกับการใช้ชีวิตนะคะ ไม่รู้ว่าจะยังไงหรือมีปัญหาอะไรเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีเหตุการณ์ให้คุณได้เห็นถึงความชัดเจนเองนะคะ ถือว่าออกมาดีนะ การสื่อสารที่ชัดเจนก็สำคัญนะคะ ถ้าใครที่ ยังไม่ชัวร์ว่าต้องการอะไรให้ถามตัวเองก่อนว่าเราต้องการอะไรก่อน เงิน งาน ความรัก สุขภาพนะคะ ส่วนมากจะเน้นให้โฟกัสที่ตัวเองนะคะ เป็นหลักเลยก็คือสุขภาพเราก่อน แล้วก็การงานที่มั่นคงของเรา แล้วก็ตามมาด้วยความรักจะดีกว่านะคะ พอเราเริ่มโฟกัสที่ตัวเองทีละ step step เนี่ย เดี๋ยวเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ ก็จะเข้ามานะคะ หลังจากนั้น แต่ว่าไพ่บอกว่าให้สื่อสารให้ชัดเจนว่าตัวเราเนี่ยต้องการอะไรนะคะ แล้วเดี๋ยวสิ่งนั้นเนี่ยก็จะเข้ามาเป็นโอกาสให้คุณได้เริ่มต้นนะคะ ได้เรียนรู้ได้เจอได้ผจญภัยนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ ให้ช่วงนี้พยายามหาอะไรง่ายๆทำนะคะ คิดง่ายๆทำง่ายๆใช้ชีวิตอยู่ง่ายๆกินง่ายๆนะคะ ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียดมาก อย่าเพิ่งไปวางแผนนะคะ อย่าเพิ่งไปวางแผน อย่าเพิ่งไปซีเรียสกับอะไรก็ตามเนาะ บางคนแบบมีแผนอยากจะเดินทาง อยากจะท่องเที่ยว หรืออยากจะหางานใหม่ อยากจะแบบจริงจังมาก คิดไปไกลมากนะคะ ไพ่บอกว่าค่อยๆเดิน ยังไม่ใช่ช่วงที่คุณจะต้องแบบ มันยังไม่ใช่ช่วงที่คุณจะต้องเต็มที่กับการทำงานหรือการใช้ชีวิตนะคะ เป็นช่วงที่คุณเข้าโหมดรีแลกซ์พักผ่อน แล้วเดี๋ยววันข้างหน้านะคะ คุณจะได้ทำแบบเต็มที่แน่นอน ช่วงนี้อยากจะให้คิดง่ายๆ ใช้ชีวิตง่ายๆนะคะ อยู่กับตัวเองแบบชิลๆไปก่อน ดูแลตัวเองนะคะ ดูแลสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยก็สำคัญนะ คุณอาจกำลังจะตื่นรู้ในเรื่องของ spiritual part อย่างที่แอนบอกว่ามันเป็นหยินหยางนะคะ ก็คือบางคนก็จะรู้เรื่องราวของ Twin Flame นะคะ คู่ที่แบบ แรงที่สุดในบรรดาของ <laughs> ทุกสายเลยนะคะ ก็คุณกำลังจะตื่นรู้ในเรื่องของเซนส์ลางสังหรณ์หรือคุณกำลังจะได้เจอกับความรักที่เป็นลักษณะของ Twin Flame หรือเปล่านะคะ หรือเจอแล้วนะ แต่ยังไม่เกิดขึ้นมันก็อาจจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้หรืออีกไม่ช้านั่นเองนะคะ อาจจะเป็นหลักเดือนอยู่นะคำว่าเร็วๆไม่ได้หมายถึงว่าวันสองวันหรือหลักอาทิตย์แต่อาจจะเป็นหลักเดือนได้นะคะ แค่ไม่กี่เดือน นะ แต่ว่าจะมีเรื่องของแบบ spiritual part เนี่ยเข้ามาให้กับคุณนะคะ ก็จะเป็นตาที่สามคุณอาจจะเปิดช่วงนี้แบบว่าใครที่อยากจะแบบใครที่ตื่นรู้เรื่องนี้เห็นเลขเห็นซาเห็นอะไรเนี่ยแล้วอยากจะเรียนรู้น่ะไพ่ก็บอกว่าชิลๆอย่าไปซีเรียสอย่าไปพยายามที่อยากจะทำให้ตัวเองต้องทำได้หรือตื่นรู้นะเหมือนพยายามช่วงนี้อย่าบังคับตัวเองให้ต้องทำไอ้นั่นให้ได้ต้องทำไอ้นี่ให้ได้อะไรเงี้ยเพื่อที่จะให้เราแบบพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะพาตัวเราเนี่ยเดินไปสู่เป้าหมายคือแบบดวงของคุณเนี่ยคือค่อยๆเดินคุณไปถึงเป้าหมายได้คุณยังไม่ต้องรีบยังไม่ใช่ช่วงเดี๋ยวมันจะมีช่วงมาให้คุณรีบเนี่ยคุณก็จะได้ทำแบบเต็มที่แน่นอนนะคะ แล้วก็ใครที่ ไม่ชัดเจนเนี่ยเซนส์คุณจะชัดเจนขึ้นนะเซนส์คุณจะแม่นยำขึ้นอะไรที่มันไม่ชัดเจนเดี๋ยวคุณจะชัดเจนเดี๋ยวคุณจะรู้ด้วยตัวเองนะคะคุณเป็นคนที่มีเซนส์นะเพราะฉะนั้นเชื่อความรู้สึกคุณเชื่อความคิดคุณจะดีที่สุดนะคะ แล้วก็ได้ประมาณว่าคุณกำลังจะ welcome สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเห็นไหมเหมือนกับปลายอุโมงค์จริงๆนะคะมีแสงสว่างรออยู่นะคุณกำลังจะเจอกับอะไรใหม่ๆอาจจะเป็นการผจญภัยเรื่องการงานเห็นไหมมีไพ่การงานมาการงานการเรียนนะคะหรือแม้กระทั่งค้นพบตัวเองว่าตัวเองต้องการอะไรแล้วคุณอาจจะแบบเปลี่ยนสายงานกระทันหันหรือเปลี่ยนสาขาวิชาชีพการเรียนกระทันหันนะคะได้หมดเลยหรืออาจจะเปลี่ยนที่อยู่อาศัยกระทันหันแบบฉันค้นพบว่าฉันชอบอยู่ต่างประเทศฉันจะไปอยู่ที่นั่นเนี่ยคุณก็อาจจะย้ายไปเลยนะคะทำเรื่องแล้วก็รีบย้ายไปให้เร็วที่สุดนะคะประมาณนี้แล้วก็มันมีเรื่องของแบบว่าถ้าโยกย้ายหรือเรื่องอะไรใหญ่ๆเนี่ยอาจจะเป็นอีก1ปีนับจากนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าไพ่เหมือนกับว่าไม่ต้องซีเรียสเพราะมันเหมือนกับมี timing ของมันอยู่อะไรเงี้ย แต่ว่าดูแล้วเนี่ยกองนี้กำลังจะค้นพบกำลังจะพบเจอกับสิ่งใหม่ๆแล้วก็เรื่อง sense เรื่องลางสังหรณ์จะแม่นยำขึ้นด้วยนะคะแล้วคุณก็ได้คำว่า an exciting event นะคะก็คือจะมีเรื่องมันเหมือนกิจกรรมใหม่ๆหรืออะไรใหม่ๆที่แบบทำให้คุณตื่นเต้นแน่นอนเข้ามาในชีวิตคุณนะแล้วมันจะเป็นอะไรที่ตื่นเต้นในด้านที่ดีไม่ใช่ตกใจนะไม่เหมือนจักรวาลเนี่ยเขาวางแผนอะไรไว้ให้กับคุณนะคะคุณได้คำว่า universe had a plan for you นะคะคือจักรวาลเขาเตรียมแผนการไว้คุณแล้วคุณจะไม่รู้เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่าไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะคะไม่ต้องไปวางแผนอะไรมากเพราะว่าเดี๋ยวถึงเวลาเนี่ย คุณจะเห็นทางเอง แล้วพอคุณเห็นทางที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์โชคชะตาส่งมาให้คุณค่อยเริ่ม take action ค่อยเริ่มจริงจังตอนนี้ชิวๆไปก่อน คุณได้ลักษณะ new beginning นะคะ fresh start ก็คือเนี่ยจะเป็นลักษณะการเริ่มต้นใหม่ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามานะคะ ความชัดเจนกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณถือว่าเป็นเรื่องที่ดี อันนี้ก็คือข่าวด่วนสำหรับคุณเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องเร่งรีบนะคะ รอจังหวะอีกนิดหนึ่ง เดี๋ยวคุณกำลังจะแบบไปเจอสิ่งใหม่ๆนะคะ อะไรประสบการณ์ใหม่ๆ experience ใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างตื่นเต้น สนุกสนาน และมีความสุขนะคะ ประมาณนี้นะกองที่1ก็เป็นการอ่าน general โดยรวมนะคะ แนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v.star999 จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า และ ก็จะแม่นยำกว่าเพราะเป็นดวงคุณโดยตรงนะคะ ถามได้ทุกเรื่องบางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใครก็มาปรึกษามาดูกันที่นี่ได้ เพราะว่าเข้าใจนะคะ จะได้ช่วยแก้ไขหาทางออกแล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราไปต่อกองที่2กันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่2นะคะ มาดูกันว่า Urgent Message ของคุณเป็นเรื่องอะไรนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ โอ้ขึ้นลักษณะแบบว่า2ดาบ2ไม้เท้านะคะ การเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณการตัดสินใจนะคะกำลังจะไม่เหมือนเกี่ยวกับการโยกย้ายการเคลื่อนที่การตัดสินใจเรื่องบางอย่าง อาจจะมีอะไรมา offer หรือเปล่างานมา offer ให้กับคุณคุณต้องรีบตัดสินใจตั้งแต่ตอนนี้เนิ่นๆเลยนะคะ ที่จะต้องแบบจัดการกับตัวเองเคลียร์ตัวเอง หรือว่าตัดสินใจที่จะไปหรือไม่ไปแต่ว่าไพ่ขึ้นการ take action นะคะ ให้เชื่อใจในไอเดียความคิดของคุณนะ คุณเป็นคนที่ มีพรสวรรค์นะ ถ้าเกิดว่าคุณแบบไม่รู้ทำไมมันขึ้นเหมือนถ้าคุณเป็นคนที่แบบจริงจังกับสิ่งที่คุณทำอ่ะ คุณสามารถดึงความสามารถของคุณหรือคุณมีพรสวรรค์อยู่ลึกๆ ที่จะทำให้ตรงนี้มันไปต่อได้นะคะ แล้วก็เหมือนกับคุณจะได้ทำอะไรบางอย่างนะคะ มันเกิดการ take action นะคะ ต้องตัดสินใจก่อนแล้วการ take action ถึงจะตามมา อย่างเช่นถ้าคุณแบบอยากพาตัวเองไปใช้ชีวิตหรือไปมีไลฟ์สไตล์ไปเจอสังคมที่ดีกว่านี้คุณก็ต้องแบบเริ่มตัดสินใจที่จะคิดแต่ ลักษณะที่จะพาคุณไปทางนั้นนะอาจจะต้องคิดก่อนแล้วก็อาจจะปรับปรุงตัวเองในบางเรื่องว่าเราชอบอะไรเราก็พยายามจะพาตัวเองไปในทิศทางนั้น อะไรที่เราไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถึงเวลามันจะเจอโอกาสที่ทำให้คุณเนี่ยได้ไปอยู่ในจุดนั้นสังคมนั้นในสิ่งที่คุณต้องการนะ แต่ก็มีอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นลักษณะประมาณว่าอาจจะ หลายๆคนอาจจะต้องตัดสินใจในเรื่องของการจบความสัมพันธ์หรือเปล่า คุณอาจจะต้อง move on อะไรเงี้ย บางคนคือมันจะต้องแบบตัดอะไรอันเช่นย้ายบ้านนะคะ เปลี่ยนงาน ตัดสินใจหางานใหม่ละ ไม่สนละ ไม่อยู่ละ ไม่รอละ ไม่รอให้แบบ ไม่รอแบบลุ้นอีกต่อไปแล้ว ฉันพอกับการลุ้น ฉันพอแล้ว ไม่เหมือนกับคุณจะต้องออกจากจุดเดิมไปจุดใหม่ เพราะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะ คุณอาจจะอยู่ที่นี่มันนานมาก แบบว่า 10 20 ปี 30 ปีอะไรเงี้ย มันถึงเวลาที่คุณจะต้องย้ายไปแล้วนะคะ เหมือนจะต้องแบบเกิดการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาของคุณที่จะพาสิ่งดีๆเข้ามา มันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่บางคนเนี่ยอาจจะ แต่ว่ามันต้องเกิดความจบก่อนนะคะ ต้องจบแบบตัดขาดจบปล่อยไปเลยไม่ต้องสนใจแล้วเดี๋ยวสิ่งใหม่ๆก็จะเข้ามานะคะ มันจะทำให้คุณไปเจอกับสิ่งใหม่ๆได้นะคะ ให้เชื่อเซนส์เชื่อลางสังหรณ์นะ จะทำอะไรก็ตาม ความคิดเขาเรียกอะไร จะตัดสินใจจะทำอะไรก็ตาม จะ take action จะไปไหน จะ ซื้ออะไรนะคะ ให้เชื่อความคิดเราก็ได้นะ ใช้ความคิดเราในการตัดสินใจได้ ไม่ต้องสนใจความคิดคนอื่นเราอยากย้ายงานเนี่ย ไม่ต้องไปขอ option ความคิดเห็นคนอื่นนะคะ ขอ option ตัวเอง นะ อย่างแอนเนี่ยจะเป็นคนหนึ่งรู้ว่าพอมีงานมา offer เงี้ย เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบ เราไม่ใช่สไตล์นั้น แต่คนอื่นรอบด้านแบบเชียร์มาก สุดท้ายถามว่าทำไงแบบเชียร์มากก็ไปเองสิคะ หนูไม่ไปนะ ประมาณนี้เลย ก็คือแบบเงียบไปเลย แล้วสุดท้ายเขาก็จะปล่อยเราไปเองนะคะ ไม่ต้องสนใจ คือไพ่บอกว่าเราเป็นคนที่มีพลัง มี power เหมือนเราเป็นคนที่มัน inner อ่ะ มันมีอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ แต่เราต้องกล้าที่จะตัดสินใจ แล้วพลังตรงนี้ถึงจะออกมาให้เราได้แบบผลักดันเราอ่ะ เป็นแรงบันดาลใจ เป็นpassion เป็นกำลังใจ แรงกระตุ้นอะไรก็ตามเนี่ย ให้เราได้ไปเจอสิ่งดีๆนะ เดี๋ยวมันจะเหมือนกับผลักดันเราเนี่ย ให้ไปเจอสิ่งดีๆในวันข้างหน้า ตอนนี้ดวงเราเหมือนจะแบบผลักเราให้เราไปเจอสิ่งดีๆนะคะ แล้วคุณได้คำว่า so proud of you ก็คือเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เขาเหมือนกับภาคภูมิใจในตัวคุณ การที่คุณเจออะไรก็ตาม การที่คุณพยายามจะดิ้นรนตัดสินใจ แล้วก็ ทำอะไรด้วยตัวเองเนี่ย เขาเหมือนกับภูมิใจนะที่คุณทำได้ด้วยตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นจงเชื่อเซนส์ต่อไป แล้วก็ทำหน้าที่ของคุณต่อไป แล้วก็ไม่ต้องแคร์คนอื่น มันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะ อาจจะรู้สึกแบบไม่ชอบ อาจจะรู้สึกแย่ผิดหวัง แต่สุดท้ายเนี่ย พอตรงนี้มันเกิดขึ้นปุ๊บ เดี๋ยวความสมหวังสิ่งที่ดีกว่าจะได้เข้ามาแทนที่นะคะ มันอาจจะแย่หน่อยนะ แต่ก็ดีนะ บางคนเนี่ยก็ต้องจบกับการติด addiction นะคะ พวก addiction จะเป็นพวกคาเฟอีน การกินนะคะ unhealthy ต่างๆนะคะ มันจะเป็นกิจกรรมที่ไม่ค่อยดีนะคะ เรารู้ว่าคนนี้ไม่ดี คนนี้ toxic เนี่ย เราคุยกับเขา ยังดีลกับเขาเนี่ยก็ไม่ดีแล้ว ต้องตัดแล้ว เห็นไหม ทานดื่มกาแฟเยอะก็ไม่ดีนะคะ ทานอาหาร junk food พวกอาหารขยะ บ่อยๆก็ไม่ดีนะ สำหรับบางคนคุณอาจจะแบบ พอดูจากกระต่ายเนี่ยทรงก็อาจจะอ้วนหน่อยนะ อาจจะแบบว่าต้องระวังนะ เดี๋ยวปล่อยตัวอาจจะเป็นเบาหวานได้อะไรเงี้ยก็ต้องดูนะคะ ต้องดู บางคนเนี่ยผอมนะ แต่กินแบบเต็มที่เนี่ยคุณก็ระวังนะ สุขภาพคุณร่างกายคุณนับวันมันยิ่งแบบอายุมากขึ้น มันไม่ได้เหมือน healthy เหมือนสมัยก่อนนะคะ ต้องหันมาดูแลตัวเองนะ stay strong นะคะ in your faith นะคะ คือต้องให้เข้มแข็งด้วย เข้มแข็งอดทนไปต่อ เดี๋ยวการเปลี่ยนแปลงเข้ามา พอการเปลี่ยนแปลงนี้จบเนี่ย เดี๋ยวคุณจะเจอกับอะไรที่คุณต้องการปรารถนาได้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ของคุณมันจะขึ้นลักษณะว่ากองที่2 Urgent Message ก็คือให้เชื่อตัวเอง เชื่อเซนส์คุณ แล้วก็อดทนเข้มแข็ง แล้วก็ตัดสินใจ แล้วก็เดินหน้าไปต่อ ไม่ต้องสนใจอะไร คนอื่น คนรอบข้างเลย อะไรเงี้ย ใครจะคิดยังไงก็ช่างนะคะ คุณโฟกัสแค่ความคิดของคุณ ความต้องการของคุณก็พอ แล้วก็พยายามงดพวกคาเฟอีน พวกอะไรเนี่ยจะดีมากเลย คุณได้ไพ่เหมือนเข้มแข็ง2อันนะ stay strong strength เนี่ย คุณมีพลัง อย่างที่บอกว่าเมื่อไหร่ที่คุณ จัดการอยู่กับตัวเอง เหมือนกับคนกองเนี้ย ถ้าคุณยิ่งอยู่กับตัวเอง อยู่เงียบๆอยู่คนเดียว คุณจะมีพลัง คุณจะมีญาณหยั่งรู้ คุณจะเหมือนกับ ไม่เชิงญาณหยั่งรู้มาก แต่มันจะแบบส่งมาเป็นไอเดียให้คุณคิด ให้คุณเห็นในหัวค่ะ เป็นภาพเลย have faith อีกแล้วนะคะ in life นะ ชีวิตของคุณอาจจะเจออะไรที่มัน เหมือนความเชื่อความศรัทธาต้องมีตลอดเลยนะกองที่2นะคะ คุณได้มาแบบทางแนว spiritual ด้วยไง คือยิ่งคุณเชื่อคุณศรัทธาคุณไม่หมดหวังไม่ว่าชีวิตคุณจะเจอความผิดหวังมาตลอดก็ตาม แต่ครั้งเนี้ยคุณจะเชื่อต่อไปในสิ่งดีๆนะคะ เนี่ยแหละปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ของคุณมันจะออกแนวลักษณะเหมือนเดี๋ยวปาฏิหาริย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำทางนะคะ แล้วคุณก็ได้คำว่า new home นะคะ บ้านใหม่สถานที่ใหม่มันขึ้นเกี่ยวกับสถานที่บ้านใหม่ สภาพแวดล้อมใหม่นะคะ ผู้คนสังคมใหม่ก็ได้นะ มันจะขึ้นเป็นเหมือนกับสิ่งของนิดนึง สิ่งของกับสถานที่อยู่อาศัยที่ทำงานที่อยู่อะไรเงี้ย ก็เด็ดนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามนะ กองที่2ก็คือต้องอดทนต้องเข้มแข็งนะคะ คุณยังต้องใช้ชีวิตของคุณไปต่อ อย่าเพิ่งท้อ เดี๋ยวรอการเปลี่ยนแปลงเนี่ย รอไพ่ The Death มานิดนึงนะคะ ก็จะเจอมรสุมก้อนสุดท้ายนิดนึงอ่ะ ก็จะเจอการเปลี่ยนแปลงที่เราไม่ชอบ มันจะเหมือนใจหายใจคว่ำความรู้สึกนะที่อันเคยเจอ ครั้งแรกก็คือสั่งของอ่ะ แล้วได้มาไม่ตรงปก แล้วแบบมันเป็นของที่ราคาแพงมาก พอนั่นปุ๊บ โอ้โห แบบ ช็อกมากอ่ะ แล้วใจหายมากเลยอ่ะ แล้วคือแบบว่าสติหลุดเลยอ่ะ ตอนนั้นอ่ะ แล้วจำได้ว่าในหัวบอกว่า เอ้ย อย่าตก อย่าเป็นกระต่ายตื่นตูม อย่างเงี้ยเลย กระต่ายนี่ก็ไพ่กระต่ายนะ คือแบบอย่าเป็นกระต่ายตื่นตูมสิ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ทีนี้แอนก็พยายามจะแบบเหมือน calm ตัวเอง down อ่ะ ให้ calm down ตัวเองก่อนซิว่าจะเอายังไงดี ทีเนี้ยพอเริ่มแบบสติเริ่มมา โอ้โห มันมาในหัวเลยค่ะ เป็นคำเป็นประโยคเลยนะว่าทักไปคุยกับเขาขอ discount เพราะว่าจริงๆมันก็คือของที่สั่งมาก็คือแผนกเดียวเนี่ยแหละ มันก็คือชิ้นเดียวกันแต่แค่ว่า มันเป็นของที่เอาไว้ลุ้นนะคะ ลุ้นโชคอะเนาะ ทีนี้ก็เขาแกะไปแล้วไง พอแกะปุ๊บมันจะเป็นอีกเรทหนึ่งเลยแบบครึ่งๆเลยอะค่ะ ก็เลยแบบว่าเราก็เลยตกใจทีเนี้ยเหมือนไพ่ก็บอกว่า ไม่ใช่ไพ่นะ คืออันนี้คือเข้ามาในหัวเลยสติบอกว่ามีสติบอกไปขอต่อราคากับเขา ก็เลยโทรไปคุยนะคะ แล้วเว็บนี้ที่สั่งซื้อก็คือเป็นเว็บที่ไม่น่าไว้ใจด้วย มันเป็นเว็บที่เราซื้อขายกันเองอะ ก็โทรไปคุยปุ๊บเขาก็บอกเขาว่าพี่คะ อันนี้มันไม่ใช่อย่างที่พี่โพสต์ไว้เลยนะ อะไรเงี้ย เขาก็บอกอ๋อเหรอคะ อะไรเงี้ย เราก็เลยพูดไปว่า ถ้าอย่างนั้นนะหนูก็เอาได้นะ แต่หนูต้องแบบขอราคาที่แบบถูกมากๆเลย เขาก็เลยให้ราคาที่ถูกเลย เขาก็แบบไม่ได้สนใจอะไรเงี้ย เขาไม่รู้ด้วย เพราะว่ามันเหมือนกับ ตัวคนที่โพสต์ลงกับคนที่แบบของที่มันอยู่ที่บ้านนะ คนจัดคนส่งมันคนละคนเงี้ย เหมือนกับเขาให้แม่เขาทำแล้ว แม่เขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ย ว่ามันโดนแกะไปแล้ว มันถูกเปิดไปแล้วนะ แต่ว่าคือของก็คือสภาพใหม่อยู่อะไรเงี้ยค่ะ สภาพมือหนึ่ง ยังไม่ได้แกะซีลข้างในออกอะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่าสรุปว่ากลายเป็นว่าจากที่เราตื่นตูมแบบรู้สึกว่ามันแย่มาก กลายเป็นแบบถูกมากเลย ได้มาถูกกว่าที่เรททั่วไปที่เขาขายตั้งเยอะเลยอะค่ะ ก็เลยแบบเนี่ยเห็นป่ะมันจะเจอเหตุการณ์ที่แบบไม่ชอบเลย แย่มากใจหายใจคว่ำแบบเรารู้สึกเราไม่อิน แต่เราต้องมีสตินะคะ เราต้องมีสติ เพราะว่ามันอาจจะเข้ามาในความคิดเป็นรูปภาพเป็นเดจาวูเป็นอะไรก็ตาม จะช่วยให้เราเนี่ยก้าวผ่านตรงนี้ได้ แล้วก็จะรู้ว่าอ๋อมันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองดูนะ เผื่อตัวอย่างนี้อาจจะแบบทำให้คุณคิดอะไรได้บ้างนะ อาจจะนึกถึงอะไรได้ที่จะช่วยคุณนะ เนี่ยแหละไพ่เดทอะมันไม่ได้น่ากลัวตลอดนะคะ มันจะเป็นแค่การเปลี่ยนแปลงที่เราไม่ชอบ เหมือนต้องแบบเจอเรื่องความแบบใจหายใจคว่ำก่อน แล้วสุดท้ายจากร้ายมันจะกลายเป็นดีอะ มันก็จะมีเรื่องราวดีๆ พอเราแบบ ไม่ได้มองด้านแย่ใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นดีทันทีก็เหมือนว่าเอออย่างนี้ก็คุ้มมากเลยนะซื้ออย่างนี้คือคนนี้เขาแบบ ไม่ใช่ร้านแบบโดยตรงด้วยไง คุณได้คำว่า อาจจะได้แบบไปเจองานใหม่นะคะย้ายที่อยู่เห็นไหมคำว่า moving อ่ะบอกแล้วว่าอันนี้ก็ moving เนี่ยก็คือเหมือนกับ มันจะมี เรื่องของแบบ อาจจะได้ย้ายตำแหน่งย้ายสถานที่ย้ายอะไรเงี้ยเกี่ยวกับตรงนี้แรงมาก จะมีโอกาสบางอย่างเข้ามาในชีวิตของคุณนะไม่รู้โอกาสนี้จะคืออะไรแต่รู้สึกว่าของคุณอาจจะเป็นดวงเกี่ยวกับเหมือนกับย้ายบ้านซื้อบ้านซื้อรถย้ายที่อยู่อาศัยเกี่ยวกับแผ่นดินผืนดินเนี่ย แรงมากเลย นะคะจะเป็นการโยกย้ายที่อยู่เหมือนย้ายประเทศไงไม่รู้อะทั้งที่แบบว่า energy ก็ไม่ได้อะไรมากแต่อาจจะเป็นไปได้ที่บางคนอาจจะต้องแบบไปใช้ชีวิตต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ โอ้ <laughs> Travel this year นะคะก็มาด้วยชัดเจนนะคะการเดินทางมาแน่นอนการโยกย้ายการเดินทางการไปต่างประเทศไม่ว่าบางคนอาจจะไปแบบเรียนต่อนะคะจะไปทำตามความฝันหรือจะไปใช้ชีวิตอยู่หรืออาจจะเจอคู่ก็ได้หรือเปล่าเนี่ยคู่ของคุณมารับคุณไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยนะคะอาจจะได้คู่ชาวต่างชาติหรือคนทางไกลนะเป็นการย้ายไปต่างจังหวัดก็ได้นะคะแต่มีเรื่องการโยกย้ายเริ่มเข้ามาแล้วนะคะดวงคุณเปลี่ยนแล้วจะให้คุณไปอยู่ที่อื่นจุดอื่นที่มันดีกว่านี้นะคะประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นยังต้องแบบว่าเชื่อมั่นในศรัทธาเชื่อมั่นและศรัทธาในปาฏิหาริย์แล้วปาฏิหาริย์จะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นแน่นอนค่ะประมาณนี้นะก็เป็นการอ่าน general โดยรวมนะคะแนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v.star999 จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่าและเป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่า ทำได้ทุกเรื่องนะคะบางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใครก็มาปรึกษามาดูกันที่นี่ได้ จะได้ช่วยแก้ไขหาทางออกให้กับคุณนะคะจะได้ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานั่นเองเดี๋ยวเราไปต่อกองที่3เลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่3นะคะคำว่า get นะคะ มันเหมือนกับความหมายของไพ่นี่แบบว่าอ่านไม่ได้ ห้ามอ่านออก นะคะ ก็ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจกับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะ มันเหมือนกับว่าไอ หัวเราะตรงที่ <laughs> เพิ่งมาเห็นนะว่าเห็นว่าสีสันก็เลยหยิบมาไง เพิ่งมาเห็นว่าไอ้คำตรงกลางเนี่ยเป็นคำที่ไม่ค่อยดีนะคะ แต่ว่ายังไงก็คือแบบว่าคือเขาบอกว่าให้คุณเนี่ยจัดการอะไรให้มันสำเร็จเสร็จสิ้นได้แล้ว ความรักจะเข้ามาแล้วเตรียมตัวเองหรือยังนะคะ เตรียมความพร้อมหรือยังนะคะ มันเหมือนจะจริงๆก็คือคุณต้องเตรียมตัวตัวเองนะ อันนี้แอนขอดึงไว้ก่อนนะเผื่อไม่รู้จะโดนแบนโดนอะไรหรือเปล่า YouTube ก็กดเยอะเหลือเกินนะคะ เหมือนกับประมาณว่าคุณ มันเหมือนมันถึงเวลาที่คุณต้องทำเหมือนต้องเคลียร์ตัวเองให้พร้อมอะคุณต้องเคลียร์ตัวเองให้พร้อมมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณคุณต้องทำอะไรให้สำเร็จคุณจะรู้อยู่แล้วอย่างแอนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของแบบที่ได้รับสารตั้งแต่แบบ 3-4 ปีก่อนแล้วยังทำไม่ได้ก็คือการ ลดน้ำหนักนะคะ healthy สุขภาพเนี่ยจะเป็นแบบ เมนโจทย์ของแอนคนอื่นของคุณด้วยหรือเปล่าเพราะว่าไพ่คุณขึ้นความรักก็คือถ้าเราไม่รักตัวเองเราไม่ดูแลสุขภาพตัวเองเนี่ย ยังไงก็ตามเราจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาไม่ได้นะคะ อันนี้ต้องบอกเลยว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่ทุกอย่างมันมี timing มีโชคชะตา มีเวลาของมันอยู่ แล้วก็เหมือนกับคุณจะต้องทำ คุณจะต้องเคลียร์ตัวเอง หรือคุณจะต้องจัดการอะไรบางอย่างให้มันเสร็จก่อนอะเสร็จเกี่ยวกับเรื่องของคุณเนี่ยแหละ บางคนอาจจะรู้สึกว่ายังไม่พึงพอใจกับงาน บางคนเนี่ยแบบฉันยังขายบ้านไม่ได้เลย ฉันจะทำยังไงอะไรเงี้ย คืออะไรที่มันเป็นจุดเครียดของคุณนะคะ คุณไปเคลียร์ตรงนั้นนะคะ แล้วก็เตรียมตัวเองให้พร้อม เพราะว่ามันน่าจะมีเนี่ย คุณได้ไพ่วงล้อโชคชะตาด้วย แต่ว่าเด่นในเรื่องความรักเลยนะกองเนี้ย ความรักกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ เข้ามาหาคุณนะคะ แล้วก็ดวงของคุณกำลังจะเปลี่ยนเนี่ย ให้คุณไปเจออะไรที่มันดีกว่า เป็นแนวเพื่อนร่วมงาน เป็นแนวเหมือนกับความสัมพันธ์ สังคม โซเชียลต่างๆ ได้หมดเลยนะคะ มันจะเหมือนกับพาคุณไปอยู่อีกจุดหนึ่งที่คุณไม่เคยได้อยู่มาก่อนนะคะ แล้วมันจะดีกว่าด้วย มันเหมือนกับอัปเกรดคุณ มันความรู้สึกเหมือนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะ แต่ถ้าคุณยังทำตรงเนี้ยไม่เสร็จ หรือคุณยังไม่เตรียมตัวให้มันพร้อมกับ เหมือนคุณยังไม่เตรียมตัวให้พร้อม คุณยังจัดการตรงนี้ไม่ได้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นความคิด mindset นะคะ หรือการกระทำเนาะ รอบด้านเลย ถ้ามันยังไม่พร้อมเนี่ย ดวงชะตาก็จะแบบ delay คุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ บอกไว้ก่อนนะ มันโดน delay ได้นะ เพราะไพ่ใบนี้ออกมาเนี่ย อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ มันอาจจะเกิดขึ้นเร็ว เกิดขึ้นช้ากว่าที่มันถูกกำหนดได้หมดเลย แต่รู้สึกว่าจะมีบางอย่างเข้ามาอาจจะเป็นความรัก offer โอกาสในเรื่องอะไรก็ได้นะ เพราะแอนเห็นว่ามันเป็นการเหมือนแบบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มันไปอยู่จุดที่สูงกว่าในชีวิตคุณอะหรือดวงของคุณบางอย่างกำลังจะเปิดให้คุณไปเจอกับความสุข กองนี้จะเป็นแนวแบบสิ่งที่คุณ enjoy ความสุขนะคะ แต่คุณต้องเคลียร์ตัวเองให้พร้อมก่อนนะ เตรียมให้พร้อมพอพูดถึงความสุขนะคะ Big Happy Change เห็นไหมเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งความสุขที่ยิ่งใหญ่ตกตรงไพ่ The Lover ทำให้แอนเห็นถึงแบบลักษณะว่าความสุขที่ยิ่งใหญ่มันก็คือความรักนั่นแหละ เวลาเรามีความรักเราแบบก็มีกำลังใจมีการใช้ชีวิตไปต่อ คุณอาจจะเจอความรักที่ดี เจอคู่ที่มีบุญบารมีคู่ศีลนะคะ คู่เสมอศีลอะไรอย่างเงี้ย รักแท้ก็ยังได้เลยนะคะ โชคชะตาจะเปิดทางให้กับคุณทั้งคู่ได้มาเจอกัน แต่ว่าคุณจะต้องเคลียร์ตัวเองให้พร้อม อย่างเช่น บางทีเราแบบมีความไหมรู้สึกไหมอยากไปเที่ยว อยากเดินทางเงี้ย อาจจะเป็นแต่เรื่องการเดินทางมันก็ไม่ได้ขึ้นมากนะ อาจจะเป็นสำหรับบางคนส่วนนั้นก็ได้ คืออยากจะเดินทางอย่างเที่ยว แต่เราก็ชอบแบบงานเยอะ งานค้าง เคลียร์ไม่ทัน ทำไม่เสร็จอะไรเงี้ย คือคุณต้องเคลียร์ให้เสร็จก่อน แล้วคุณถึงจะได้ไป อันนี้มันจะคล้ายๆตัวอย่างนี้นะ ที่แบบว่ามันเหมือนกับมีบางอย่างที่คุณจะต้องทำอ่ะ ในเกี่ยวกับตัวของคุณนะคะ ร่างกายของคุณ การกระทำของคุณ ความชอบของคุณ คุณต้องแบบเคลียร์ให้พร้อม มาเคลียร์ให้มันเสร็จจนคุณรู้สึกว่าคุณพร้อมต้อนรับกับ โอกาสใหม่ๆแล้วอะ แล้วทีเนี้ยมันถึงจะเกิดขึ้นนะคะ เนี่ยพอพูดถึงยกตัวอย่างแอร์เนี่ยมันออกมาแบบลักษณะกินอาหาร healthy เหมือนลดน้ำหนักจริงๆเลยนะ <laughs> ลดน้ำหนักนะคะ สุขภาพอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยกินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ลดน้ำหนักซะ ความรักจะได้เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่ทำก็ไม่เข้ามานะ ประมาณนี้ค่ะ มีคำว่า love life ด้วยชัดเจนนะคะ เกี่ยวกับความรักจริงๆ เพราะไพ่ The Lover แรงมากเลย แสดงว่าชีวิตคุณกำลังจะมีสีสันเหมือนตัวเลือกไง มีแบบหลากสีมากก็เลยหยิบมาให้ แล้วก็ลืมอ่านคำนะคะ ว่า มันเป็นคำหยาบนิดนึงนะคะ แล้วก็เลยแบบว่าบอกไว้เลยกองที่3นะคะ ดูแลสุขภาพ healthy ความยิ่งคุณแบบดูแลสุขภาพเท่าไหร่ ยิ่งคุณมีความสุขกับตัวเองเท่าไหร่ ความรักเข้ามาแน่นอน แต่ว่าจริงๆดวงคุณเปิดให้ความรักเข้ามาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมตัวเองให้พร้อม เคลียร์ตัวเองให้พร้อม เพราะว่า บอกไว้เลยไพ่โชคชะตาบางทีเราไม่พร้อมเขาจะดึงเรากระชากเราไปเลยนะ เหมือนกับไม่พร้อมหรอ เหมือนเพื่อนมาบ้านแล้วอะ แต่เราไม่พร้อมอะ ก็จะโดนลากไปเลยนะคะ แล้วก็ข้างบ้านเจาะบ้านอีกแล้วนะคะ ก็ได้ยินเสียงเนาะ ก็คือเนี่ยเห็นไหม มันจะโดน แบบ เขาเรียกอะไรนะ มันจะโดนเหมือนกับว่าโดนดึงอะ โดนนั่นอะ คือถ้าคุณคิดว่าคุณไม่พร้อมที่จะเจอ แล้วเขาให้เวลาคุณเตรียมตัวแล้วใช่ไหม เพราะไพ่ก็บอกแล้วว่าเตรียมตัวให้พร้อมนะ ถ้าคุณไม่เตรียมตัวเนี่ยคุณโดนลากไปอย่างนั้นเลยนะ แล้วแบบว่า first ครั้งแรกที่เจอกันนะคะ ครั้งแรกที่เจอกันก็เหมือนกับประมาณว่าจะรู้สึกแบบว่า อาจจะไม่ประทับใจ เฮ้ยคุณได้ไพ่เดินทางด้วยนะคะ Connect with Heaven นะ คุณเป็นคนที่สามารถ แอนจริงๆคิดว่าอันเนี้ยคุณรับสารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ คุณมีเซนส์มีลางสังหรณ์แต่คิดว่าไพ่เนี้ยคือแบบคุณอะ connect กับคู่ของคุณได้นะ คุณจะเคยฝันเห็นเขาแล้ว เขาฝันเห็นคุณอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนคุณ connect ผ่านทางจิตวิญญาณผ่านทาง Heaven เนี่ยก็คือแบบเบื้องบนสวรรค์ใช่ไหม คือเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณได้แบบ connect กันแล้วนะ โดยที่คุณไม่รู้ตัวนะคะ อาจจะยังไม่ได้เจอกัน แต่คุณเนี่ย connect มันทำให้นึกถึงแบบแนว twin flame ที่แบบจิตวิญญาณมันส่งถึงกันได้ ความรู้สึกมัน ส่งถึงกันได้ สัมผัสกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงที่คุณมาดูคลิปเนี่ย เปอร์เซ็นต์ที่ดวงความรักเปิดเนี่ยสูงมาก แต่ก็ต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมด้วยนะ เดี๋ยวมันก็จะช่วยให้แบบไม่ delay ไปมากกว่านี้ แล้วไพ่ก็เกิดการเดินทางนะคะ ขึ้นการเดินทาง บางคนอาจจะเป็นเรื่องการเดินทางก็ได้ เพราะที่ยกตัวอย่างไปเหมือนเราอยากเที่ยว เราอยากไปต่างประเทศ แต่เราไม่พร้อมเงี้ย เราค้างคาใจว่า ถ้าฉันไปเที่ยวต่างประเทศ ใครจะดูลูก ใครจะทำนั่น ใครจะทำนี่ ใครจะดูสัตว์เลี้ยงให้ฉัน ใครจะแบบเฝ้าบ้าน อะไรเงี้ย คือมันยุ่ง ไอเนี้ย ไอตรงเนี้ยจุกจิกเนี่ย เราต้องหยุดคิดตรงบางทีการเคลียร์คือการไม่ได้ไปสนใจมัน ไม่คิดมาก ไม่ใส่ใจ อันนี้ก็คือเป็นการที่แบบอาจจะต้องทำด้วยสำหรับบางคนนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นในความเป็นจริงเลย ที่คุณจะต้องแบบเคลียร์ตรงนี้ตรงนั้นให้มันเข้าที่เข้าทางก่อน ไม่จำเป็นต้อง perfect เป๊ะ แต่ให้มันเข้าที่เข้าทาง เหมือนให้คุณได้ทำ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์โชคชะตาต้องการให้คุณได้ทำ step หนึ่งอะค่ะ พอคุณทำแล้วเดี๋ยวเขาก็จะช่วยคุณเอง เดี๋ยวมันก็จะมีเหตุการณ์มาเองนะ แต่เด่นในเรื่องความรักนะ ดูแลสุขภาพ แล้วใครที่สุขภาพแย่ๆเนี่ย หรือมีปัญหาเรื่องสุขภาพ เดี๋ยวสุขภาพจะดีขึ้น ถ้าคุณแบบไม่ละเลยการดูแลตัวเองนะ ก็คือพยายามหมั่นดูแลตัวเองให้มาก แล้วความสุขที่คุณรอคอยที่คุณต้องการสวรรค์เบื้องบนกำลังจะส่งมาให้คุณนะคะ บางคนก็จะเป็นแบบฉันอยากเที่ยว ฉันอยากมีโอกาสได้ไปต่างประเทศ ฉันอยากแบบได้แบบไปพักผ่อนบ้าง อยากไปเที่ยวเกาะ อยากอะไรเงี้ย นะคะ คุณก็จะได้มีโอกาสตรงนี้เหมือนกัน ก็ประมาณนี้นะ เป็นการอ่าน general โดยรวมนะคะ ก็สามารถมาดูส่วนตัวได้เพื่อความชัวร์ความแม่นยำความชัดเจนได้ที่ v.star999 นะคะ จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า และเป็นดวงของคุณโดยตรง จะแม่นยำกว่าถามได้ทุกเรื่องเลยนะคะ บางเรื่องไม่กล้าเปิดใจก็ กับใครก็มาดูมาปรึกษาที่นี่ได้เพราะว่าเข้าใจนะคะ จะได้ช่วยแก้ไขหาทางออก แล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาให้กับคุณนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ